โอเค สวัสดีปีใหม่ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dino Chompers ไดโนเสาร์ในกรงเหล็ก ชุดนี้มีมาให้อยู่ทั้งหมด 6 แบบด้วยกันนะ แต่ว่าผมหามาได้แค่5แบบเท่านั้นเอง ขาดตัวสีน้ำตาล ที่ว่ามันเป็นทีแรก อีกเวอร์ชันหนึ่ง ครับ มีกรงเหล็กมาให้ด้วย ตัวนี้ก็เปิดได้นะครับ นี่ไง ยกได้นะ ตัวนี้ต้องใช้กรรไกรตัดออกหน่อยละกัน ครับ ตัวล่างนี้ก็จะมีตัวล็อกด้วยนะครับ ต้องหมุนถอดออกมาด้วย เปิดยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม อ๋อ ถอดตรงนี้ออก ยังไงครับ ถอดตรงนี้ออก มันจะมีตัวข้างล่างถอดด้วยนะ ไม่รู้ว่าถอดยังไงเนี่ย ติดนิดนึง ได้แล้ว ครับ มีกรงเหล็กมาให้ด้วยนี่ไง อันนี้เป็นตัวสลักที่เอาไว้ยึด ตัวนี้ก็จะเอาไว้ทำเป็นป้าย ติดกรง ชุดนี้ก็เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจได้นะครับ ไง เปิดปากงับได้ เปิดปากงับได้ มีรถลานด้วยนะ โอ้ โอ้ วิ่งเร็วนะ ชุดนี้วิ่งเร็ว วิ่งเร็วดี แต่ วิ่ง แต่มันก็วิ่งได้แค่สั้นๆนะ มาดูอีกแบบหนึ่งกันบ้าง แบบนี้ก็จะเป็นไทรเซราทอปส์ เหมือนกันเลยครับ ชุดนี้ ดึงออกแล้วก็ถอดกรงตรงนี้ออก ถอดกรงตรงนี้ออกแล้วก็เปิดออกมา โอ้ ลืมไป เราต้องหมุนตัวนี้ด้วย มันจะลำบากก็ตรงนี้แหละนะครับ มันเป็นเกลียวหรือยังไงนะ ยึดแน่นดี ได้แล้ว เปิดปากได้เหมือนกันครับ นี่ไง มันจะมีที่เปิดปากนะ 2 in 1 ในตัวนะ ชุดนี้ งับนิ้วได้ไหมงับนิ้วได้ มีลานมาให้ด้วย โอ้โห โอ้ ตัวนี้ดีฟดี กดเบาๆถอยหลังมันก็พุ่งแล้วนะครับ ชุดนี้นะ เดี๋ยวมาดูแบบถัดไปก็คือแองคิโอซอรัส อ่ะเดี๋ยวตัดสายล็อกตัวนี้หน่อย เปิดด้านหลังนะครับ เปิดออกมาด้านหลังนะแล้วก็ยกกรงขึ้นมา อ่ะลืมอีกแล้ว ไม่รู้จะมีตัวนี้ ยึดล็อกไว้ทำไมนะ แน่นดีอ่ะ น่าจะเป็นเกลียวนะ ต้องหมุนอย่างนี้ออก ออกมาแล้ว มันไม่ใช่เกลียวมันดึงออกมาเลยอ่ะมันไม่ใช่เกลียวมันต้องกดดึงออกมาเลย เป็นไดโนเสาร์งับนิ้วได้นะ พวงกุญแจก็ได้เป็นรถรางในตัวด้วย อ้าว ทำไมตัวนี้วิ่งเอื่อย โอ้ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าวิ่งดีอยู่นะ เอื่อยๆสักนิดนึง เนื้อวัสดุพลาสติกคุณภาพดีเลยชุดนี้ อ่ะมาดูตัวต่อไปกันบ้าง เป็น ไดโลโฟซอรัสตัวเนี้ย ก็ขาดอยู่ตัวหนึ่งนะที่ว่ามันเป็นทีแรกสีน้ำตาลเท่านั้นเอง แต่มันก็ลักษณะเดียวกับตัวแรกเลยแหละ นะเพียงแต่มันเป็นแค่ตัวสีน้ำตาลแดงเท่านั้นเอง ตัวนี้น่าจะดึงออกมาเลยดึงออกมาเลยครับมันไม่ต้องหมุนเกลียวนะเพราะว่ามันไม่ใช่เกลียว งับนิ้วก็ได้นะเป็นไดโนเสาร์งับนิ้วได้พวงกุญแจได้ ก็น่าจะ 3 in 1 เลย อ่ะ โอ้ ตัวนี้วิ่งเร็ว แองคิโอซอรัสนี่วิ่งเอื่อยมาก ตัวนี้วิ่งแรง วิ่งดีวิ่งแรงเลย ตัวเล็กสักนิดนึง อ่ะ มาถึงแบบสุดท้ายกันแล้วก็คือ คาโนทอรัส อ้าวตัวนี้ทำไมมันโยกโอ้นี่ไง โอ้มันหลุดออกมาแล้วตัวนี้ ดีไม่ต้องงัดให้เสียเวลา ครับ แกะกรงออกมาเลยนะแล้วก็ดันขึ้นมาครับนี่ โอ้ตัวนี้หลุดออกมาเลยเป็นตัวสีฟ้า ก็สังเกตตรงหงอนที่ตานะครับ ปากไม่ค่อยกว้างเลยแต่มันก็งับนิ้วได้นะ เอาไว้เป็นสายห้อยพวงกุญแจได้ด้วย โอ้ตัวนี้ก็ลานดี ลานดีมาก เราไปหาเดินดูตามร้านขายของชำตามหน้าโรงเรียนนะครับหรือร้านขายของเล่นนะชุดนี้ ผมก็ซื้อมาจากของเล่นแผงนี่แหละนะ มีมาให้อยู่ทั้งหมด6แบบด้วยกัน ถ้าเห็นแพ็กเกจอย่างนี้เราก็ใช่เลยนะครับ ขาดอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ตัวทีแรป อ่ะคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ